สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเขียนคุยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุล คอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับแนวหน้า มั่นคงตรงไปตรงมา เป็นแนวหน้าฉบับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้คุณรุ่งเรืองให้ชื่อว่าฝ่ามือพิฆาตของพลเอกประวิตร ชำระแค้นทักษิณ เนื้อหาใจความเริ่มต้นคุณรุ่งเรืองบอกว่าอย่างนี้ครับ แพทองธารชินวัตรเนี่ย แม้ว่าจะได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นนายกรัฐมนตรี คนที่สามสิบเอ็ดของประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วก็ตามนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเรื่องวุ่นๆที่มันผุดขึ้นมาในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย มันเลยทำให้ต้องมานั่งคิดกันว่าแล้วแพทองธารเนี่ยจะรอดสันดอนหรือเปล่า ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตั้งรัฐบาลก็เรียบร้อยทักษิณชินวัตรแห่งศูนย์อำนาจรัฐเถื่อนบ้านจันทร์ส่องหล้าไปแล้ว คือทำให้พรรคพลังประชารัฐกับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยชิบหายวายป่วงแหลกยับคามือ จากนี้ไปเนี่ยศึกภายในของทั้งสองพรรคการเมืองนี้ก็จะกลายเป็นไฟสุมขอนที่ไม่มีวันมอดดับ และถึงแม้ว่าวันนี้ ทักษิณชินวัตรซึ่งเคย ติดคุกติดตารางมาก่อนจะยิ้มเริงร่าที่ได้ชำระแค้นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วยการเขี่ยพรรคพลังประชารัฐออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล แล้วก็ทำให้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยเกิดศึกภายในกลายเป็นเมืองอกแตก แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าไฟสุมขอนในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมันอาจจะลามแล้วก็ขยายวงมาถึงรัฐบาลแพทองธารชินวัตรที่เป็นนายกรัฐมนตรีในเร็ววันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ภาษานิยายกำลังภายในเนี่ยก็บอกว่าสิบปีล้างแค้นก็ยังไม่สาย เฉกเช่นเดียวกับที่ทักษิณชินวัตรชำระแค้นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วยการเขี่ยพรรคพลังประชารัฐทิ้งไปชั้นใดก็ชั้นนั้นแหละครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกับพรรคพลังประชารัฐจะต้องเอาคืน นายสรวงศ์เทียนทองซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเนี่ย อ้างเหตุผลว่าการที่พรรคเพื่อไทยมีมติเขี่ยพรรคพลังประชารัฐทิ้งไปเนี่ยเป็นเพราะว่า นักการเมืองในพรรคเพื่อไทยไม่สบายใจเกี่ยวกับพฤติกรรมของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งไม่ได้ให้ความสำคัญในฐานะที่เป็นรัฐบาลผสมร่วมกัน แม้แต่การโหวตนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรก็ไม่เข้าร่วมประชุม รวมถึงการโหวตนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรก็ไม่เข้าร่วมประชุม คนในพรรคเพื่อไทยยังเชื่อว่าพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังสวสี่สิบคนที่ยื่นถอดถอนนายเศรษฐาทวีสิน จากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นี่เป็นข้ออ้างของนายสรวงศ์เทียนทองซึ่งก็มี ดี เอ็น เอ มาจากนายสนอเทียนทองหัวหน้ากลุ่มวังน้ำเย็นบ้านใหญ่แห่งจังหวัดสระแก้วตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยยังไม่ได้ถูกยุบ แล้วก็อวตารมาเป็นพรรคพลังประชาชนก่อนที่จะเป็นพรรคเพื่อไทยในทุกวันนี้ ข้ออ้างของสรวงศ์เนี่ยใครก็รู้ครับ ว่าข้ออ้างมันก็เป็นเพียงแค่ข้ออ้างเท่านั้นแหละครับ แต่ว่าเบื้องหลังแห่งเบื้องหลังจริงๆก็คือเป็นเพราะทักษิณชินวัตรผู้เป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวจริง ตัดเป็นตัดตายกับตระกูลวงสุวรรณ ถ้าอ่านระหว่างบรรทัดที่ทักษิณชินวัตรเปิดใจ ในงานที่ไปพูด งาน Dinner Talk ของสื่อเครือเนชั่นที่สยามพารากอนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเนี่ยนะครับ เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นเพราะความแค้นฝังหุ่นที่ทักษิณมีกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมาโดยตลอด เป็นความแค้นที่เกิดจากบุคคลทั้งสองเนี่ยเคยพึ่งพาแล้วก็เอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันมาด้วยดี ในการให้สัมภาษณ์พิเศษงาน Nation ที วี Dinner Talk เนี่ยนะครับ ทักษิณชินวัตรได้พูดถึงจุดเริ่มต้นของความบาดหมางระหว่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่ง เริ่มมาจากการแต่งตั้งคณะกรรมการปปช.ในสมัยที่พรรคไทยรักไทยเนี่ยเป็นรัฐบาล ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทักษิณชินวัตรเปิดเผยความหลังลงลึกในรายละเอียดเมื่อครั้งที่เป็นนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลไทยรักไทย บอกว่าอย่างนี้ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผมตั้งเขาตั้งแต่เป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.แล้วก็เป็นผบ.ทบ.สมัยก่อนเนี่ยเขาเคยหนุนทหารคนหนึ่งมาเป็นประธานกรรมการปปช.แต่ผมเนี่ยคัดค้าน เพราะเกรงว่าทหารคนนั้นจะรู้กฎหมายหรือไม่ เลยทำให้นายสุชนชารีเครือซึ่งเป็นประธานวุฒิสภาในขณะนั้นแล้วก็เรียนหลักสูตรวปอ.กับพลเอกประวิตรไปบอกเขาเลยทำให้เขาเนี่ยโกรธตั้งแต่วันนั้น นี่เป็นคำพูดของทักษิณชินวัตรนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่พรรคไทยรักไทยเป็นรัฐบาล ทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นเนี่ยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเสนาธิการทหารบกฝ่ายยุทธการ ยศพลโท ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งซึ่งถือว่าเป็นลายหรือว่าเส้นทางที่มีโอกาสจะได้ขึ้นถึงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกนะครับ จากนั้นถัดมาอีกหนึ่งปีครับคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ได้รับการแต่งตั้งขยับขึ้นไปเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกครองยศอัตราพลเอก ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ก้าวขึ้นไปเป็นผู้บัญชาการทหารบกแทนพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรลูกผู้พี่ของทักษิณที่เกษียณอายุราชการ แล้วทักษิณเคยกล่าวในทำนองด้อยค่าพลเอกประวิตร ระหว่างที่ทักษิณเองเป็นนักโทษหนีคดีอยู่ในต่างประเทศ ทักษิณบอกว่าพลเอกประวิตรเนี่ยเคยเกาะขอบโต๊ะแล้วขอเป็นผบ.ทบ.
ต่อมาครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะต้องเกษียณอายุราชการจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาประจวบเหมาะกับที่ กำลังมีการสรรหากรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ชุดใหม่แทนชุดเก่า ที่มีพลตำรวจเอกวุฒิชัยศรีรัตนวุฒิเป็นประธาน ซึ่งจะต้องสิ้นสุดวาระก่อนกำหนดเนื่องจากว่าถูกศาลสั่งจำคุกพร้อมกับกรรมการปปช.อีกแปดคนคนละสองปี แต่ให้รอลงอาญาเอาไว้สองปีฐานกระทำผิดทุจริตต่อหน้าที่ คณะกรรมการปปช.ชุดใหม่ ที่มีการสรรหาเพื่อให้สมาชิกวุฒิสภาได้ลงมติเห็นชอบ มีทั้งหมดสิบแปดคนด้วยกัน ก็จะคัดออกเหลือเพียงเก้าคนในนั้นมีชื่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณติดอยู่ในโผ ทั้งสิบแปดคนด้วย แล้วก็มีข่าวเบื้องลึกนะครับว่าพลเอกประวิตรเนี่ยต้องการจะนั่งตำแหน่งประธานปปช.จึงมีการเจรจาแบบลับๆกับทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในขณะนั้น แต่ว่าการเจรจาเนี่ยไม่เป็นผลนะครับ อย่างที่สามารถต่อจิ๊กซอว์ภาพได้ตามที่ทักษิณเปิดใจเอาไว้ในงานเนชั่นทีวีดินเนอร์ทอล์ก ซึ่งเมื่อการเจรจาไม่เป็นผลพลเอกประวิตรก็เลยขอถอนตัวในรอบสิบแปดคนสุดท้ายที่ว่านี้ ย่อหน้าอีกย่อหน้าหนึ่งที่บรรณาธิการเครือเนชั่นไปสัมภาษณ์ทักษิณชินวัตร แล้วก็ไปถามทักษิณว่ามีอะไรอยากจะบอกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือไม่ ทักษิณตอบว่าอย่างนี้ครับ เราก็อายุมากกันแล้วนะครับฟังธรรมะกันสักหน่อยใจเย็นจิตใจจะได้สงบ อยู่เมืองนอกมาสิบกว่าปีคดีก็ยัดมาให้ผม ทีแรกก็โกรธแหละครับตอนหลังก็เลยเฉย และพร้อมกันนี้เนี่ยนะครับทักษิณยังบอกได้ว่าในเวลาต่อมาเนี่ยผมเคยคุยกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเรื่องร่วมรัฐบาลกัน แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันแล้วก็ไม่ได้พบกันอีกเลย แล้วทักษิณก็ทิ้งท้ายบอกว่าเพราะเขาไม่รู้จักแล้ว นี่แหละครับ บนโลกใบนี้เนี่ยทุกอย่างล้วนแต่มีที่มาที่ไป และภาษานิยายกำลังภายในจึงมีคำว่าบุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระ สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับอย่างที่กล่าวเอาไว้ในตอนต้นนั่นแหละครับว่าสิบปีล้างแค้นก็ยังไม่สาย ส่วนภาษานักเลงที่บอกว่าทีใครทีมันเนี่ยจากนี้ไปก็เป็นทีของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งน่าจับตามองมากๆนะครับ มีข่าวที่ยังไม่มีการอ้างอิง ว่าฝ่ายของพลเอกประวิตรเนี่ยมีคลิปทั้งภาพและก็เสียงชัดเจนทุกช็อต จากเหตุการณ์ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนั้นทักษิณชินวัตรเรียกประชุมแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล มีทั้งหัวหน้าพรรคและก็เลขาธิการพรรคเพื่อหารือเรื่องนายกรัฐมนตรีคนใหม่แทนเศรษฐาทวีสิน และในวันนั้นเนี่ยที่ประชุมได้ข้อสรุปร่วมกันเบื้องต้นว่าจะให้นายชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีแทนนายเศรษฐา ซึ่งกรณีนี้อาจจะเข้าข่ายว่าทักษิณกำลังครอบงำพรรคการเมือง คือพรรคเพื่อไทยและก็พรรคร่วมรัฐบาล ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือการเคลื่อนไหวของเรืองไกรรีกิจวัฒนะ เรืองไกรนี่เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐอยู่ด้วยนะครับเจ้าของฉายานักร้อง อี เอ็ม เอส เรืองไกรไปยื่นคำร้องให้กกต.ในสอบแพทองธารชินวัตร ว่ามีเหตุต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยเรืองไกรอ้างเหตุและผลในการยื่นคำร้องต่อกกต.ทั้งหมดเนี่ยหกปมด้วยกัน เกี่ยวกับกรณีที่แพทองธารมีหนังสือลาออกจากกรรมการบริษัทต่างๆของตระกูลชินวัตรเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จริงหรือไม่จริง แล้วทำไมจึงจดทะเบียนกรรมการลาออกในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมซึ่งเป็นวันที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว คือวันที่ สิบหก สิงหาคม และกรณีนี้จะเข้าข่ายเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามความ ในรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วงเล็บห้า ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด หรือไม่ นี่แหละครับคุณรุ่งเรืองบอกว่าแค้นต้องชำระของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในครั้งนี้เนี่ย ไม่เพียงแต่จะฟาดลงไปที่กลางกล่องดวงใจของคนที่เคยเป็นนักโทษเด็ดขาดชาย อย่างทักษิณชินวัตร ดวงใจที่ชื่อว่าแพทองธารชินวัตรฟาดแบบเต็มกระบวนฝ่ามือพิฆาตเท่านั้นนะครับ แต่ทักษิณและพรรคเพื่อไทย อาจจะไม่รอดด้วยก็ได้นะครับ